สนับสนุน GMM Music Close Up โดย ดอกจัน 123 แกรมมี่ได้หมดเลย โหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่
ช่วงนี้สนับสนุนโดยดอกจัน123แกรมมี่ได้หมดเลยโหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่ครับผม
ใช่แล้วครับ
และ ช่วง Music Close Up นะครับ ผมจะให้คุณรุต test
ทำไมอีกฮะ
อ๋อ
ว่าเขาจะสามารถ
เก้าอี้ขาวตัวนี้ใช่
แก้
พูดในรายการ
ไหมฮะ
อาถรรพ์ได้ไหม
เบรกนี้ได้ถูกไหมเพราะว่าเบรกนี้เนี่ยจะเพิ่ม skill ความยากไปนิดนึงเพราะว่าภาษาอังกฤษเพียบเลยเอาเลยครับรุตเชิญเลยครับ
ครับ ครับผม ครับ
<laughs> กดดันมากเลย
กดดันสุดๆนะฮะโอเคครับ GMM Music Close Up นะครับประจำเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับต้องบอกว่าเป็นวงที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ GETSUNOVA นั่นเอง
ครับ ครับ
ครับ
ครับผมเมื่อวานนี้นะพวกเขาก็เข้ามาจัดคอนเสิร์ต Exclusive ที่นี่เลยนะครับต้องบอกว่ามีแฟนเพลงเข้ามา
ครับ ครับผมคอนเสิร์ตชื่ออะไรนะครับ
คอนเสิร์ตชื่ออะไรครับ
จะเคยบอกทีหลังครับผม
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
โอเค
กำลังจะบอกว่ามีแฟนคลับมาประมาณสัก30ล้านคนได้
ได้ได้ เราเยอะไป
ครับ
ครับเต็มสตูเลย
ครับผมตึกแตกแล้วฮะ
โอ้โห
นะครับผม
ตึกแตกฮะ
กับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า Live@G ครับ Special GETSUNOVA Live Studio Session ครับผม
ครับผมโอเค
โอ้โห โหดมากครับชื่อคอนเสิร์ตดีจริงๆนะครับซึ่งใน
โอเคทำลายอาถรรพ์เก้าอี้ลงไปได้
ครับ
งานเนี่ยเขาบอกว่า
ครับผม
มากันแน่นเลยนะฮะแฟนคลับแล้วก็ขนเพลงฮิตนะครับทั้ง
ครับผม
เพลงที่ดังข้ามปีนะฮะเพลงที่เป็นเพลงแรกๆในยุคอินดี้ของเขานะครับอย่าง
ครับ โอ้ดูคน
เศษส่วนอะไรอย่างนี้ก็งัดมาด้วยนะฮะ
ครับ
และจะบอกว่าเป็นการเปิดโชว์ที่เดือดมากนะครับเพราะว่าเปิดแบบจัดเต็ม7เพลงรวดเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
โอ้โหดูน้องๆท่าทางอยู่บ้านไม่ได้แสดงออกนะฮะมา
มันมาก เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไปว่าทำไม
อ๋อเราเล่น เขาสนุกกับดนตรีสนุกกับดนตรีโอ้ฉากสวยนะครับ
ครับ
แม่รายการเรานี่ทำฉากสวยจริงๆนะฮะ
เพลง ครับผม อย่างเพลงที่หาฟังได้ยากอย่างพวกเพลงกล่อมอะไรพวกนี้ก็เล่นนะครับ
นี่เป็นเพลงแรกที่พวกเรา ทำนะครับผมกับเนมได้ตั้งวงนี้
ครับ ก็ยังคงไม่เปิดผ้าอยู่ดีนะครับ
นี้
ครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลง
เฮ้ยฟังเสียงเขาหน่อยครับ นี่เอาเครื่องดนตรีแปลกๆมาเล่นด้วยเขาเรียกว่าอะไรพี่เบียร์ทราบไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
ขอบคุณครับแหมตอบได้ชัดเจนจริง
คล้ายๆเบนโจแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
นี่ให้ฟังเสียงร้องเต็มๆเลย
ลอยเลยเกินความ หวังที่เรามีให้กันเพราะอะไร เหตุใดเธอต้อง
เขาเปลี่ยนเพลงเร็วมาก
เอ้ยกีตาร์มันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย คล้ายๆกันเลย
จางหายไปตอนใด เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้ แต่ส่วนในความรักที่เธอแบ่งมาให้ฉันยังคงคิดดีใจฉันรู้ว่าไม่ตามเศษส่วนในความรักที่เธอมอบมาให้ฉันแม้เธอไม่คิดไกล ก็รักเธออยู่ดีไปแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดอาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรดขอเข้ามาร้องด้วยกันหน่อยเด้ บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันอยากจะมีความหมาย
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผม ขอบคุณรายการ Live@G นะครับผมทุกคนเยี่ยมมากครับ
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงกันบ้างครับที่ได้มาโชว์นี่ฮะเกสซูฮะ
ก็อย่างที่บอกเป็นโชว์ที่พวกเราตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่าง
น้องทางบ้านที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็รับรางวัลสุดพิเศษจาก GETSUNOVA กันด้วย
ใช่ เขาบอกว่าก็คือจะมีคลิปนะครับที่ส่งเข้ามาแล้วโดนใจพวกเขานะเขาก็แจกรางวัลพิเศษเลย
ครับผม
นะฮะต้องบอกว่า นี่ฮะก็จะมีช่วง
นี่ ชมหน้า
นี่ฮะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ ที่ทำคลิปเข้ามาแล้วก็
นี่ครับนี่ครับคลิป
นี่โอ้โหหน้าเขาเต็มมากนะฮะ
<laughs> อันนี้คืออายใช่ไหมฮะ
เต็มกลั้นมากเลย อารมณ์แบบมา
ครับ
โอ้โหดีใจมากดีใจมาก โอ้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้รางวัลสุดพิเศษไปนะฮะแล้วก็แสดงความยินดีกับทุกคนที่มีโอกาสได้เข้ามาชมกันน่าจะสนุกน่าดูนะครับ
ครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะไปชมความรู้สึกนะครับของน้องๆที่ได้มีโอกาสเข้ามาฟังกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับไปชมกันครับ
เลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
เป็นครั้งแรกที่พวกผมได้ดูแบบสดๆแบบนี้ครับ
โอ้รู้สึกภูมิใจครับ และประทับใจพวกพี่ๆ GETSUNOVA มากครับ
ตื่นเต้นค่ะที่ได้มา ก็มีความสุขมากหลังจากที่ได้แบบได้มาครั้งนี้ค่ะ ประทับใจมากค่ะ ก็มันมากเลยค่ะ
สนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ
ไม่คิดว่าจะใกล้ชิดขนาดนี้ค่ะ
One, two, one, two, three.
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีความหมาย
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผม ขอบคุณรายการ Live@G นะครับผมทุกคนเยี่ยมมากครับ
สวัสดีครับพวกเรา GETSUNOVA ก่อนที่พวกเราจะมาเล่นใน Live@G Live Studio Session วันนี้นะครับพวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่าก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เล่นต่อหน้าแฟนคลับ เยอะขนาดนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง รู้สึกว่ามันต้องเป็นโชว์ที่ได้ใกล้ชิดกันแน่ๆ แล้วก็เราต้องเตรียมเพลงพิเศษพิเศษ เพื่อให้แฟนคลับได้ฟังกันครับผม
ก็พอหลังจากเราได้เล่นปุ๊บนะครับผมเราก็ตกใจยิ่งกว่าเดิมครับเพราะว่ารู้สึกแฟนเพลงมากันเยอะมากครับเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าทุกคนจะมากันเยอะขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ยิ่งมาจากต่างจังหวัดกันด้วย บางคนก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่แบบคนมากันเยอะอย่างนี้ครับ
ผมถือว่าเป็นหนึ่งคอนเสิร์ตที่ อบอุ่นมากฮะรู้สึกว่าเราจริงๆ เราเจอคอนเสิร์ตเวทีมาค่อนข้างหลากหลาย แต่วันนี้รู้สึกเป็นหนึ่งในเวทีที่รู้สึกมีความสุขมากๆ แล้วก็แทบจะทุกคนร้องตามพวกเราได้แทบจะทุกเพลงเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับที่มากันวันนี้ครับ
ผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วขอบคุณ Live@G มากๆครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้พวกเราได้เข้ามาร่วมครับผม
โอ้โห นี่นะก็คือกิจกรรม Exclusive นะครับที่พวกเราจัดขึ้นในทุกๆเดือนนะฮะแล้วต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆนะครับสามารถติดตามได้นะครับทางช่อง GMM Music ของเรา
ครับผม
นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่าเดือนหน้านะธันวาคมนะครับจะเป็นใครนะที่จะเป็น ศิลปินที่จะมาสร้างความ Exclusive ให้กับแฟนๆแบบนี้ครับ
ครับผมต้องรอติดตามกันให้ดีๆนะฮะเพราะว่าคอนเสิร์ตของเราเนี่ยค่อนข้างพิเศษมากปกติเนี่ยเราจะไปเล่นตามสถานบันเทิงกลางคืนซึ่งน้องๆเนี่ยอายุไม่ถึงก็เข้าไม่ได้นะครับอันนี้เราแค่ตอบคำถามหรือทำให้ตรงโจทย์ก็จะมีสิทธิ์เข้ามาดูและที่สำคัญใกล้ชิดมากและเห็นไหมครับได้ลายเซ็นได้ถ่ายรูปกันแบบใช้เวลาได้เต็มที่เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามดีๆครับว่าเดือนหน้าจะเป็นใครครับ
ครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี